HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยา สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกๆท่านครับผม
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้ดิฉันเจอคุณไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
อืม
เสื้อข้างนอกมาจากไหนคะเนี่ย
อ้าวก็เตรียมมาสิเราต้องอ่านิดนึงนิดนึงีใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวโดนน้องบ่นอีก
เรียบร้อยนะ คอสตูมเขาด นะ เออตอนนี้หนวดคุณมาแล้วเหรอ
นะฮะอืม มาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาแล้วนะ
หลายท่านเริ่มทักแล้วไงเอ๊ะหนวดหายไปไหนกลับมาใหม่แล้วตอนนี้
เออ จริงๆก็ดิฉันบอกคุณเนี่ยโกนครึ่งหนึ่งจะได้ไม่ต้องถามอะไรเยอะนะคะ ครึ่งหนึ่งโกนครึ่งหนึ่งอาจจะรุงรังสักหน่อยหนึ่งสองบุคลิกไง
อืม อืมแล้วพอหันซ้ายก็เป็นอีกคนนึงไม่มีหนวดหันขวาก็เป็นอีกคนนึงที่มีหนวด
อ่า ใช่เลยแล้วก็ใส่เสื้อแบบเหมือนแบบคนละสีกันอะไรแบบนี้นะคะ
เออ เพื่ออะไรเนี่ยฮะเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อเพื่อรายการที่ดีที่สุด Hey Traffic ไงคะ
โอ้โหสุดยอด เออทักทายหลายๆท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งคุณกัญญาสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณปลั๊กนะบอกว่าต้องถามเสมาเลยเมื่อคืนดูบอลไหม เอฟ เอ ครับอ๋อให้ขอบตาเสมาเป็นเป็นคำตอบแล้วกันนะพี่ปลั๊กนะว่าดูไหม
อืม <laughs> อันนี้ไม่ได้เลี้ยงลูกนะ
ไม่ได้เลี้ยงลูกดูบอล
ดูบอลนะคะ
ขอบตาจะช้ำๆเหมือนหมีแพนด้าหน่อยนะนอนดึกนะฮะก็ได้ดูได้ดูนะครับเมื่อคืนสวัสดีคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจครับบอกว่าสวัสดียามบ่ายค่ะคุณเสมาคุณเจี๊ยบสมุทรปราการสามสิบสามองศาค่ะอ๋อกลับมาร้อนเหมือนเดิม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็สามสิบสาม
อืม
องศาเซลเซียสนะ ที่คลองเตยพระรามสี่นะคะ
ครับ
แต่เรื่องของร้อนเงินเนี่ย โอ้โห พุ่งเกิน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
สวัสดีคุณชูเกียรติด้วยครับบอกว่าสวัสดีคุณวรยาเสมาให้
<laughs> ค่ะ
Traffic ทุกท่านที่ เจเอส
ค่ะ
ร้อยนะให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารการจราจรต่างๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีพี่วันบางรักครับบอกทักทายนะให้
ค่ะ
Traffic คุณเสมาแล้วก็เพื่อนๆสมาชิก เจ เอสร้อย
ค่ะ
ทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณวิวัฒน์ด้วยนะครับสวัสดีคุณชยานิดด้วยนะครับอ่านะฮะ
ค่ะ อะไรนะ คุณวรยาดูตลกม้วนวิดีโอเทปบ่อยแน่เลย คืออะไรอ่ะ
เอ่อเมื่อก่อนที่เขาจะมีตลกที่เป็นแบบเทปวิดีโอไงเออที่เป็นแบบมีอะไรนะเทปอ่าเมื่อก่อนเทปวิดีโออ่ะ
อ๋อที่ครึ่งหน้าใช่ไหม <laughs> เออ ต้องเป็นม้วนเหรอ
ที่เขาเล่นตามคาเฟ่ไงเขาก็จะอัดไว้เนี่ย
อ๋อ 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 โอเคโอเคไม่ทันไหม
อืมไม่รู้เหมือนกันอันอันนี้ฟังเขาเล่ามาอีกทีนึงนะ
ทำไมคุณคุณรู้ดีจังเลยอ่ะ
อันนี้ฟังเขาเล่ามาอีกทีนึงไม่ทันเหมือนกันนะฮะ
<laughs> อ่า
สวัสดีคุณนาตาเลียด้วยนะครับสวัสดีคุณลุงออสสวัสดีคุณอาร์มตากผ้าอยู่อันนี้ใช้ชื่อว่าอาร์มตากผ้าอยู่เหรอ
ค่ะ อ๋อ ชื่อเหรอ
เออชื่อเหรอตากเสร็จหรือยังคุณอาร์มนะฮะเขาบอกพิธีกรสวยอ๋อชมคุณวรยามานะ
อาปฏิเสธไม่ได้เลยอ่ะ
หลักฐานมันฟ้องใช่ไหม
นะ <laughs> ทำไมคุณทำหน้าอิจฉาดิฉันอย่างนั้นล่ะ
อืม เดี๋ยวพบกันใหม่หลัง สิบหกนาฬิกานะครับเพื่อปิดรายการและสวัสดีคุณชนราชด้วยนะ
ทำไม ก็ชมบ้างอ่า เดี๋ยวนี้อ่านอ่านชื่อถูกแล้วนะ
อ่า เขามาบ่อยไงใครมาบ่อยจะอ่านชื่อถูกนะฮะใครมาใหม่ๆนี่ก็อ่านผิดอ่านถูกบ้างเป็นธรรมดานะเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ ไม่คุณชนราชเนี่ยมีชื่อให้ทราบด้วยด้านหลังว่าชนราชแล้วนะ
เออ ใช่ใช่เขาต้องระบุมาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเรียกผิดเรียกถูกกันอีก
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณวรยาคุณเสมานนทบุรีเขาบอกแดดร้อนครับ
ใช่ร้อนมากนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูรักเท่านั้นนะ เป็นฤดูฝุ่นหนามากนะคะ
อืม
หนามากสุดๆเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีคุณรัชนนท์ด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีพี่เสมาคุณวรยายินดีกับพี่เสมาด้วยครับศูนย์สองน่ารักมากครับอ๋อขอบคุณมากครับผม
ดิฉันอ่านด้านหลังดิฉันนึกว่าชมดิฉันน่ารักมากครับ <laughs> เข้าข้างตัวเองเข้าข้างตัวเองนิดนึง
เออนะฮะ เห็นก่อนหน้านี้ก่อนเข้ารายการเห็นคุณมีสองจุดที่จะให้ผมตรวจสอบใช่ไหม
ใช่เมื่อสักครู่เราก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมคือเอาจุดแรกก่อนแล้วกันจุดที่ถึงแม้ว่ามีการเปิดการจราจรเมื่อสักครู่นี้แล้วแต่ว่าเหมือนรถก็ยังสะสมอยู่นะคะช่วงบริเวณแยกอ่อนนุชนะคะหรือว่าช่วงบริเวณปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดนะคะเป็นฝั่งขาออกนะคุณคุณดูเพิ่มเติมให้หน่อยเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยฝั่งขาออกแล้วก็ฝั่งขาเข้ารถติดทั้งสองฝั่งนะคะมีคราบน้ำมันหกตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเปิดการจราจรเป็นปกตินะคะฉะนั้นคุณปฏิภาณพร้อมหรือยังคะนี่ดิฉันดิฉันเรียกเหมือนกัน
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ พร้อมไหม เอาสิคุณลองเรียกแผนที่สิ
ปฏิภาณ เอ๊เป็นไงดิฉันก็สั่งได้
โอ้โหโอเคโอเค
<laughs>
อ่าถ้าเป็นบริเวณช่วงอ่อนนุชเนี่ยจะเป็นซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณช่วงปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เท่ากับว่าผ่านพ้นตัดอ่อนนุชมาสักเล็กน้อยนะครับบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชนะครับเนี่ยจุดเนี้ยนะครับที่ที่เขามีคราบน้ำมันหกหล่นอยู่แต่ว่าเห็นเจ้าหน้าที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าเปิดการจราจรได้แล้วในจุดนี้แต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท้ายแถวเขาค่อนข้างยาวแล้วก็ล่าสุดตอนนี้เนี่ยท้ายแถวอยู่แถวนานานะสุขุมวิทฝั่งขาออก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืมอุ๊ยยาวจังมาตอนแรกเนี่ยดิฉันจัดรายการเมื่อสักครู่บอกว่าถึงพร้อมพงษ์นี่ก็ติดยาวแล้วนี่อยู่นานาแล้ว
เนี่ยดูสิ อืม อันนี้ยาวเลยใช่ใช่แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยใช้การได้ดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากผ่านพ้นบริเวณจุดเกิดเหตุไปบริเวณช่วงปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดไปเนี่ยก็ใช้การได้นะด้านหน้าไม่ค่อยมีปัญหาก็จะไปชะลอตัวได้ตามรอบไฟแถวตัดวชิรธรรมชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงบริเวณแยกบางนาแต่ว่าแยกบางนาท้ายแถวยังสั้นอยู่นะก็เป็นปริมาณรถก่อนหน้านี้ที่เขาสะสมมานะครับแต่ฝั่งสุขุมวิทตั้งแต่ช่วงนานามาอโศกมาพร้อมพงษ์มาทองหล่อมาเอกมัยมาพระโขนงก็มีติดขัดสัญญาณไฟตามรอบจังหวะสัญญาณไฟด้วยแล้วก็บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนถึงข้ามคลองพระโขนงก็ยังมีท้ายแถวสะสมตลอดมาจนถึงช่วงอ่อนนุชมาจนถึงบริเวณจุดเกิดเหตุปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดจะผ่านพ้นจุดนี้ไปได้ตามรอบไฟอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่ส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวเหมือนกันนะครับเข้ามาจากทางด้านของอุดมสุขมาทางด้านของข้ามคลองพระโขนงก็ยังมีปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามรอบไฟหลังจากผ่านพ้นแยกพระโขนงเข้าไปจะมีสะสมอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงทองหล่อที่จะมุ่งหน้ามาพร้อมพงษ์จุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าและก็มีท้ายแถวสะสมครับส่วนด้านของรัชดาภิเษกมาจากหน้าสวนเบญจกิติมีท้ายแถวสะสมแล้วเช่นเดียวกันครับมุ่งหน้ามาแยกอโศกสุขุมวิทต่อเนื่องอโศกมนตรีไปทางฝั่งแยกอโศกเพชรบุรียังได้ช้าฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนถึงแยกอโศกสุขุมวิทยังมีท้ายแถวสะสมอยู่ด้านที่มาจากพระรามเก้ามาจากทางด้านของแยกอโศกเพชรบุรีครับผม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 ค่ะอันนี้เป็นสุขุมวิทฝั่งขาออกแต่ฝั่งขาเข้าเองก็ท้ายแถวยาวแค่ไหนอะคะฝั่งขาเข้า
อืม ท้ายแถวก็อยู่ช่วงแถวแถวทองหล่อนะครับจุดที่หนึ่งนะที่จะเข้ามาทางด้านของพร้อมพงษ์แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีชะลอตัวอย่างที่บอกนะครับช่วงแถวตัดวชิรธรรมสาธิตมาจากอุดมสุขมาวชิรธรรมมาทางด้านของอ่อนนุชนี่ก็มีได้ชะลอตัวได้ตามรอบไฟแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็บริเวณช่วงตัดอ่อนนุชก่อนถึงข้ามคลองพระโขนงครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ้อ อ๋อแต่ว่าดูแล้วเหมือนดีขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแดงทั้งแถบเลยยาวเลยแต่ตอนนี้ก็คืออาจจะมีบางจุดที่
อืม
ช่วงสัญญาณไฟด้วยนะคะ
อืมก่อนหน้านี้น่าจะกลับรถไปฝั่งขาออกได้ช้านะเนื่องจากฝั่งขาออกเขามีปิดการจราจรเพื่อดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ได้ตามรอบไฟแล้วก็อีกจุดหนึ่งของพระรามสี่จะเห็นได้ว่าเริ่มมีท้ายแถวสะสมฝั่งที่มาจากกล้วยน้ำไทยนะฮะที่จะมุ่งหน้ามาตัดสุขุมวิทบริเวณแยกพระโขนงก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวสะสมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเราไปที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยดีกว่านะคะ
อืม ครับ
พระประโทนดอนตูมค่ะ จสห้าห้าสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบรยาสวัสดีคุณเสมาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่หัวโตครับ
ค่ะ
ครับก็
ครับ
ก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ
อืมนครปฐม
หมายถึงว่าอากาศหรือว่าเงินคะ
ตอนนี้อากาศก่อนครับ
ครับ
<laughs> ต้นเดือนอย่าเพิ่งร้อนเลยนะ
ก็จากดอนตูมกำลังจะเข้ามาตัวเมืองนครปฐม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็จะไปแถวใกล้ๆคุณวรยาจะได้หนาวหน่อย
อื
อืม ตรงไหนคะที่จะหนาว
ม
ก็คือเข้าไปถ้าเข้ากรุงเทพไปเรื่อยๆถ้าไปถึงแถวจอสอมก็จะหนาวอะนะ
โอ้โฮงั้นรีบมาเลยค่ะ
อืม
มารับความหนาวกัน
ทีนี้ถ้าไปทางนู้นหนาวก็กลัวปังตอนะมันก็เลยอยู่นครปฐมเนี่ยร้อนๆหน่อยก็น่าจะดี
ครับผม
<laughs> บังตอเลยเหรอ <laughs> ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปทางแถวพระรามเจ็ดนะฮะ
อ๋อ
อืม
ก็เดี๋ยวจะใช้เพชรเกษมเข้าไป
ใช่ ไปหาลูกเหรอวันนี้วัน วันก่อนบอกไปหา ไปแวะไปหาลูกใช่ไหมคะ ลูกสาว
ครับใช่วันนี้ก็จะไปอีก
อ๋อ
อืม
ทีนี้เอาเอาคนไปปล่อยไว้ตรงนั้นก็ต้องไปรับกลับนะ
ครับ
<laughs>
ก็ก็กำลังเดินทางไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคุณเสมา
ครับผม
คุณเสมาเมื่อหลายเดือนก่อนนู้นนะนะให้หมอดูเขาดูเขาบอกว่าจะได้ลาภใหญ่
ค่ะ
หมายถึงพี่หัวโตหรือผมพี่หัวโตเหรอ
ผมอะนะ เออจะได้เงินหมื่นจะได้เงินหมื่น
อ๋อ
แต่เมื่อสองวันไปดูเขาบอกว่าไม่แน่ใจซะแล้ว
อ้าว
หมอบอก
ยังไงอะ
ว่าคุณอาจจะไม่ได้ลาภใหญ่
อืม
เพราะต้องคอยอีกนาน
อืม
เอ๊ะจะทำไงดีคุณเสมา
อืม
ก็สั่งน้ำตกก่อนก็ได้พี่ถ้ายังไม่ได้ลาบอ่ะ
<laughs> ข้าวเหนียว เอ่อ สั่งข้าวเหนียวไว้ก่อนก็ได้ <laughs>
ผมแค่ควรต้องสั่งข้าวเหนียวแล้วนะคุณ
เออ
ครับ
เสมา
สั่งข้าวเหนียวรอไว้ก่อนนะคะ
อืม
ลาบมาทีหลังนะ
นะโอ้นี่ได้ลาบไม่มาไม่รู้จะทำยังไงนะคุณเสมาจะพูดมากอาจจะติดคุกได้คุณเสมา
ครับ อืม ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ วันก่อนดิฉันก็ไปหาหมอ
อืม
หมอดูเหมือนกันอืมเขาเขาทักมา
เอาอีกแล้วเหรอแล้วไม่เจอ ทักว่า
สวัสดีครับ <chuckles> แปว
เมื่อไหร่จะหกโมงเนาะเมื่อไหร่จะทุ่มหนึ่งเนาะ
<laughs> อ้าว ก็ผิดตรงไหนอะ ก็หมอดูทักอะ
อืม อืมอืมอืม
เออทักว่าสวัสดีครับ ก็ถูกแล้วไง
แสดงว่าหมอดูเป็นผู้ชาย
อา หมอดูเป็นผู้ชายนะคะไม่ดูกับผู้หญิงค่ะ
อืม ครับผมอ่ะแล้วแต่นะฮะ
<laughs> อา
อ่ะมีมีใครจะแก้ไขมุกคุณวรยาไหมตอนนี้ คุณดอกรักนะคุณดอกรักบานเช้าเขาบอกว่าอยู่ที่อีสานฟังทุกวันชอบ
ค่ะ อืม อ้าว อยู่ตรงไหนของอีสานคะ
อืม
มาเว้าเว้าสู่กันฟัง
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรคุณดอกรักพี่ดอกรักอยู่จังหวัดอะไรอะครับ
นะคะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะอีสานนี่หูมันกว้างมากเลย
อืม
แต่ตอนนี้ภาคอีสานเองก็ยังมีอากาศเย็นๆอยู่บ้างนะในพื้นที่นะคะ
อืมคุณวรยาพูดภาษาอีสานได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้
เหรอ
พูดว่าอะไรอ่ะ
พี่ดอกรักสอนมาสักประโยคหนึ่งสิอืมเดี๋ยวให้คุณวรยาพูดระหว่างนั้นเรามาดู
เอ่อ เฮ็ด เคยดู เคยดูหนังเฮ็ดอีหยัง
อืม
เฮ็ดหยัง อะไรไม่รู้
อะไร
<laughs> คุณพูดได้ไหมล่ะ เอาสักสักประโยคหนึ่งสิ
วันนั้นพูดไปแล้ว
อ่ะ พูดว่าอะไรอ่ะ
พูดว่าอะไรอะจำไม่ได้แล้ววันนั้นพูดไปแล้ว
คุณพูดกับคุณกันธิยาหรือเปล่าไม่ได้พูดกับดิฉันเออคุณพูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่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 พูดกับคุณกัญญา เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนดีกว่าสะพานพระนั่งเกล้าที่ก่อนหน้านี้มีเหตุใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงแล้วกันเผื่อใครที่อาจจะเพิ่งมาติดตามกันนะคะคือช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกของเราแจ้งกันมาบอกว่าเส้นทางตรงช่วงเชิงทางลงสะพานพระนั่งเกล้าตัวใหม่นะคะที่จะมุ่งหน้าไปบางใหญ่เนี่ยมีรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองจอดอยู่เลนซ้ายแล้วก็ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยนำผ้าดิบนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
มาก็เรียกว่ามาปิดด้านหน้าโซนคนขับนะคะตอนนี้เราก็มีการประสานไปในท้องที่สภ.บางศรีเมืองเนี่ยบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นก็คือคนขับรถแท็กซี่เสียชีวิตภายในรถแท็กซี่ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการรอแพทย์มาชันสูตรนะคะ
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณเสมาตรวจสอบเพิ่มเติมเลยเส้นทางดังกล่าวเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับก็บนสะพานพระนั่งเกล้าตัวสูงนะครับหรือว่าตัวบนหรือว่าหลายๆท่านเรียกว่าตัวใหม่เนี่ยก็ติดขัดนะครับแล้วก็มีท้ายแถวล้นเข้ามาทางฝั่งของพื้นล่างแล้วนะครับก่อนถึงบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานก็จะเห็นได้ว่าเจอท้ายแถวสะสมนะครับใช้ตัวเก่าเนี่ยก็จะเจอท้ายแถวสะสมอยู่ดีนะครับหรือว่าตัวล่างเนี่ยก็จะมีท้ายแถวสะสมเพราะว่าท้ายแถวเขาล้นเข้ามาในพื้นล่างแล้วถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปถ้าเป็นตัวเก่าก็จะใช้การได้ดีกว่านะครับมุ่งหน้าออกมาทางด้านของรัตนาธิเบศร์นะยังเคลื่อนตัวได้นะครับส่วนถ้าเป็นตัวบนเนี่ยก็จะชะลอตัวมาถึงบริเวณเชิงทางลงจุดเกิดเหตุเลยนะครับหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าไม่มีปัญหาการจราจรถ้าจะหลีกเลี่ยงในจุดนี้ไม่อยากไปเจอท้ายแถวก็ใช้เลี่ยงเมืองปากเกร็ดมาทางด้านของเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับจะใช้ทางด้านของสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ก็ยังใช้การได้อยู่หรือว่าจะลงมาทางด้านของสะพานพระรามห้าข้ามมาทางฝั่งถนนนครอินทร์ก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับไปจนถึงวงเวียนบางขุนกองนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีตลอดเส้นทางทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนบริเวณช่วงต่างระดับบางคูเวียงช่วงเวลานี้ตัดกับกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกหรือว่าทางหลวงหมายเลขเก้าก็ยังใช้การได้ตลอดสายทางนะครับด้านของฝั่งถนนนครอินทร์กาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกตั้งแต่ช่วงต่างระดับบางคูเวียงตัดกับนครอินทร์ที่จะมุ่งหน้าออกมาทางด้านของต่างระดับบางใหญ่ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับหลังจากผ่านพ้นบริเวณช่วงต่างระดับบางใหญ่ออกไปถึงจะเริ่มคล่องตัวขึ้นทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนฝั่งกลับกันไม่ค่อยมีปัญหาครับมีก็สะสมเล็กน้อยนะครับบริเวณช่วงก่อนถึงต่างระดับบางใหญ่ถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาทางด้านของต่างระดับบางคูเวียงต่อเนื่องมาต่างระดับชิมพลีก็ยังใช้การได้ดีตลอดสายทางทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานครับส่วนด้านของราชพฤกษ์ฝั่งขาออกชะลอตัวแล้วนะครับท้ายอยู่แถวแถวเหนือ
ค่ะ
ตัดถนนบรมราชชนนีหัวแถวอยู่จุดเดิมนะครับบริเวณจุดเบี่ยงแนวก่อสร้างผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์มาเล็กน้อยนะครับหัวแถวถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปมุ่งหน้าไปลงอุโมงค์บางขุนกองยังใช้การได้ดีทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนฝั่งกลับกันราชพฤกษ์ฝั่งขาเข้าตั้งแต่ขึ้นมาจากอุโมงค์บางขุนกองนะครับจะมุ่งหน้ามาตัดบรมมาทางด้านของบางหว่าเพชรเกษมต่อเนื่องไปทางระดับสวนเลียบโดยรวมยังเคลื่อนตัวได้ตลอดสายทางครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งสายนะ คุณสมคิดเนี่ยคุณรู้จักคุณสมคิดใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
นี่เขาเป็นพ่อของแฟนดิฉัน
น้องอะไรนะ
อ่าน้องพอตเตอร์ไงแฟนดิฉันเองค่ะเราตกลงปรงใจกันเรียบร้อยแล้วนะ
น้องพอตเตอร์น้องพอตเตอร์ อ๋อ เหรอ อย่าไปทำร้ายเด็กเลยคุณวรยากว่าน้องเขาจะโต
วันเด็กไง วันเด็กไงคะที่เรา
<chuckles> นี่ก็ใกล้วันเด็กแล้วด้วย
เราไปที่คุณสมคิดกัน
อืม
สวัสดีค่ะ คุณสมคิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คร
อ่า คุณ
คุณ
ับ
สมคิดเป็น
เสมาคุณวรยาครับผม
อ่าเนี่ยนะ
ครับผม
ลูกสะใภ้ดิฉันเป็นลูกสะใภ้
<laughs>
ยินดีครับยินดีครับ
เห็นว่าคุณสมคิดยินยอมแล้วนะยินดีด้วยนะ
เออ เออ ครับอยู่ช่วงไหนเจริญกรุงอ่ะพี่สมคิด
พาไปเปิดตัวเลยครับคุณเสมา
อ๋อเห็นวันนั้นมาถ่ายรูปกับคุณวรยาด้วยเหรอ
กอดกันแน่นเลย
เหรอกลับไปน้องพอตเตอร์นอนหลับไหมอ่ะ
สะดุ้งนอนสะดุ้งทั้งคืนเลย
นอนผวาเปล่าไม่มีฝันลงฝันร้ายไม่มีใช่ไหม
การ
อืม
เข้าจราจรหน่อยนะครับ
เชิญครับ
ค่ะมาเพิ่มเติมกันค่ะเจริญกรุงใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับเจริญกรุงขาเข้าจากแยกถนนตกมุ่งหน้าตอกจันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังใช้การได้ดีอยู่นะครับรถไม่ติดนะครับ
อืม ทั้งสองฝั่งหรือเปล่าพี่สมคิด
ทั้งสองฝั่งครับผม
ครับผม
เราจะไปชะลอตัวตรงใต้สะพานสาทรแถววัดยานนาวาครับ
อ๋อครับ
ตรงสัญญาณไฟตรงนั้นนะครับ
ครับครับ
ครับผมแต่
ไม่มีรถจอดเสียไม่มีอุบัติเหตุนะครับพี่สมคิด
ไม่มีครับผม
อืม
เมื่อกี้ผมก็วิ่งมาจากราชพฤกษ์ขาขาเข้าครับก็วิ่งได้โล่งๆอยู่
ร้อนไหม อืม ใช่แถวเจริญกรุงตอนนี้ร้อนไหมฮะแดดแรงไหม
แดดมีแดดแรงครับผม
หรออ๋อครับครับ
ครับผม ครับผม
ได้ครับ
ค่ะแล้วแฟนแฟนวรยากลับหรือยังคะเนี่ยไปรับหรือยังคะ
อ๋อแฟนภรรยานะยังไม่กลับครับน่าจะกลับประมาณสี่โมงให้วินมอเตอร์ไซค์มาส่งครับผม
อ๋อ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวช่วงวันเด็กวันเด็กพาแฟนวรยาไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับ อืม
น่าจะแถวบ้านนะครับน่าจะสมุทรแถวสมุทรปราการแหละครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากคุณสมคิดค่ะ
อืม เดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมคุณสมคิดบอกว่ายินดีเลยนะรับดิฉันเป็นลูกสะใภ้นะคะ
ขอบคุณพี่สมคิดครับ
<laughs> ประมาณหกขวบได้มั้ย
สง สงสารน้องพอตเตอร์มากเลยอ่ะจริง
น่ารักออกนะคะเจอดิฉันนี่หุกกอดกันแน่นเลยอ่ะ
อืม อ่า หรอเขาไม่ได้วิ่งหนีนะ
ไม่คือแบบแต่แต่หน้านิ่งมากนะแต่เดินเข้ามากอดนะแต่หน้านิ่งเหมือนโดนบังคับอะเหมือนแบบเหมือนใส่ถ่านมา
อ๋อ อ๋อ เหรอ
<laughs> แล้วถ่านใกล้จะหมดอะ
แบตหมดแบตหมด
แบตหมดแบตหมดนะ
เออนะอันนี้ไงคุณดอกรักตอบมาแล้วบอกว่าอยู่ศรีสะเกษครับ
ค่ะ โอ้ศรีสะเกษศรีสะเกษเขาดังเรื่องของอะไรนะพวกกระเทียมปะ
อืม เขาบอกทุเรียนภูเขาไฟเคยทานหรือยังอร่อยมาก
อุ้ยจริงเหรอคุณเคยทานไหม
อืมยังไม่เคยทานครับส่งมาให้ทานเลยฮะ
ส่งมาเลยค่ะเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้เลยค่ะ
ตึกไทยคลองเตยครับส่งมาได้นะพี่ดอกรักนะอร่อยมากอร่อยยังไงอยากรู้เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเดี๋ยวเราจะมีการรีวิวทุเรียนภูเขาไฟออกอากาศกันด้วยนะ
คุณทานเปลือกได้ไหม
โอ้โห ใจคอ
คุณทานเปลือกดิฉันทานเนื้อเราก็จะได้แบบว่าเนาะ
เออ ครับ อืม เม็ดก็ยังดีนี่ให้เปลือกเลยเหรอ สวัสดีคุณระพีด้วยนะครับ
<laughs>
มารายงานตัวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เออ แล้วก็คุณเขาบอกว่า อ๋อ ช่วงนี้ผาหมออีแดงเขาบอกว่าหมอกสวยมากด้วยนะ
อืม
อืมถ่ายรูปส่งมาได้นะครับ
ผามออีแดง
พี่ดอกรัก
ค่ะ
อืม บรรยากาศแถวนู้นเป็นอย่างไรก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาทาง ไลน์ แอดจสร้อยก็ได้ เดี๋ยวเราเอาขึ้นทางโซเชียลให้ได้รับเห็นรับทราบกัน
ค่ะ คุณคุณชยานิดบอกอะไรนะน้องเป็นเด็กระวังพี่ตำรวจนะคะ
อืม
คุณวรยา <laughs> คุกคุกคุกไอไอดังคุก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 
พาผู้เยาว์นะคุณวรยาเนี่ย อืม ส่วน ส่วนน้องพอตเตอร์นี่ก็จะโดนข้อหาพรากผู้เฒ่า
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ
ไปไม่เป็น
อยู่ ดิฉันถ้าได้ดิฉันมาเนี่ย
อืม
คือได้อะไรที่แบบว่าระยะสั้นไง เพราะว่าแป๊บหนึ่งดิฉันก็จะไปแล้ว
อืม มรดกมาไวด้วยนะ
<laughs> มรดกแป๊บเดียวนะคะ
อืม อ่ะ มาดูสภาพการจราจรบนสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินกันนะครับ เห็นช่วงนี้ท้ายแถวเริ่มยาวนะครับ
ค่ะ
ถนนกรุงธนบุรีผ่านพ้นช่วงบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส วงเวียนใหญ่มาเล็กน้อยเนี่ย เจอท้ายแถวเลยครับ ขึ้นสะพานตากสินข้ามมาฝั่งขาเข้าแยกสุรศักดิ์ยังได้ช้าครับ แล้วก็ช่วงกลางช่วงท้ายมีสลับหยุดเป็นบางช่วง พอผ่านพ้นจุดนี้มาสาทรเหนือเนี่ยสาทรเหนือไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ช่วงเวลานี้ก็ยังได้ตามรอบไฟแต่ละแยกแต่ละด้านนะครับ โดยรวมก็ใช้การได้จนไปถึงตัดพระรามสี่หรือว่าบริเวณช่วงแยกวิทยุ ส่วนฝั่งสาทรใต้ก็จะมีชะลอตัวบริเวณแยกสุรศักดิ์นะครับ เริ่มมีท้ายแถวสะสมเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะ อยู่แถวๆก่อนถึงสาทรซอยสิบห้า ถ้าผ่านพ้นแยกสุรศักดิ์ขึ้นสะพานตากสินไปฝั่งขาออกยังคล่องตัวนะครับ ไม่มีปัญหาการจราจร ส่วนด้านของสีลมที่จะมุ่งหน้าไปศาลาแดงยังใช้ได้นะครับ ฝั่งกลับกันก็จะไปสะสมก่อนถึงตัดสุรศักดิ์มาทางด้านของใต้ทางด่วนนะครับ ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าในจุดนี้ครับ
ค่ะ ก่อนที่คุณจะล่ำลาในช่วงเบรกนี้ดิฉันขออีกหนึ่งเส้นทางได้ไหมเผื่อที่ใครที่อยากจะไปงานเทศกาลโคนมแห่งชาตินะคะที่จัดขึ้นวันนี้เนี่ยนะคะที่
อืม ครับ อืม ครับ
อสคนะคะอยู่ตรงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีคุณตรวจสอบให้หน่อยสิในช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างเพราะงานจริงๆเนี่ยจะเริ่มช่วง
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกานะคะแล้วก็ดูหน่อยว่าถ้าสมมติใครที่จะหลีกเลี่ยงสามารถหลีกเลี่ยงยังไงได้บ้าง
อืม อืม จริงๆไม่ต้องหลีกเลี่ยงนะ เพราะมันไม่ติดนะเนี่ย
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าช่วงเย็นไงให้ให้ตรวจสอบเพิ่มเติมถ้าเป็นช่วงเย็น
โอ้ยมันหลีกเลี่ยงมันต้องอ้อมไปไกลอะสิ
หรออืม
ผมว่ามันไม่คุ้มกับการที่จะหลีกเลี่ยงหรอกดูแล้วเส้นหลักตอนนี้มันยังไม่ติดนะครับเนี่ยยังวิ่งได้อยู่นะแถวมวกเหล็กแถวแก่งคอยมาจนถึงพหลโยธินสระบุรีช่วงพหลโยธินเองจากต่างระดับสระบุรีที่จะมุ่งหน้ามาหินกองหนองแควังน้อย
เพราะว่า ค่ะ ยังได้อืม
จนถึงบางปะอินใช้ได้นะตลอดเส้นทางนี้ไม่มีปัญหาการจราจรณช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ารถค่อนข้างติดนะแต่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ก็ไม่แน่ช่วงใช่
อืม อืม เมื่อวานวันหยุดเนี่ยวันนี้เขาทำงานกันแล้ว
วันนี้วันจันทร์ช่วงค่ำๆเผื่อใครที่จะเดินทางกันไปนะเนื่องจากว่ามีงานเทศกาลโคนมแห่งชาตินะคะ
อืม อืม
ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะมีทั้งคอนเสิร์ตมีดนตรีมีอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีของขายของฝากเยอะเลยนะเยอะเลยอย่างเช่นกระดิ่งกะหรี่กะหรี่ปั๊บคุณรู้จักใช่ไหมกะหรี่ปั๊บอร่อยมากเลย
อืม เออเออเออ
ขนมกะหรี่ปั๊บคุณรู้จักไหมของอร่อยมวกเหล็ก
ครับครับ ครับ ครับรู้จักครับ
ค่ะใครที่ไปแล้วก็อย่าลืมซื้อมาฝากวรยาเสมาด้วย
ครับ แค่นี้เหรอต้องการแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ ต้องการแค่นี้
อะไรเขา
คือดิฉันให้คุณดูเส้นทางนี้ไม่ใช่อะไรดิฉันจะเข้าสู่กระกะกะหรี่ปั๊บ
เออ จะโยงเข้า อ๋อ
<laughs> หรือคุณไม่เอา
เออ ล้ำลึกมากนะแผนการนี่ซ้ำซ้อนแล้วก็ล้ำลึกมากเลย
คุณไม่เอาเหรอ เราต้องเอาเรื่องงานมาเป็นข้ออ้าง
เออเรื่องงานเรื่องรองเรื่องกินเรื่องใหญ่
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมไปกินก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมไปเตรียมงานก่อน <laughs> เดี๋ยวเข้า
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเข้าสู่ข่าวจราจรเจอกันใหม่หลัง
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
ค่ะเจอักันช่วงหน้าค่ะ
บ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา